ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาถูกทำร้ายจนเสียชีวิตจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย และเนื่องในโอกาสวันครูปีนี้ สิ่งที่ครูในภาคใต้ต้องการเป็นของขวัญมากที่สุด นั่นก็คือความปลอดภัยขั้นสูงสุด ติดตามได้จากรายงานครับ
ทั้งในโรงเรียนแล้วก็ใน
นานกว่า สามสิบ ปีที่ครูนริศราเลิศวิไลต้องออกจากบ้านเกิดเมืองนอนในจังหวัดหนองบัวลำพูมาทำหน้าที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติในฐานะครูโรงเรียนบ้านสายชนอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบมาแล้วหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์คนร้ายยิงนักการภารโรงเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเหตุการณ์เผารถครูเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเมื่อถามถึงความรู้สึกครูนริศรายอมรับว่า
ทำงานได้ ก็ยังดำรงชีวิตได้
รู้สึกกลัว แต่ไม่ขี้ขลาดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพียงแต่ว่าจะ ระมัดระวัง
และไม่คิดจะขอย้ายไปไหนเพราะอยู่ที่นี่มานานจนกลายเป็นความผูกพันเพียงแต่ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นและในโอกาสวันครูปีนี้ก็ไม่ต้องการอะไรเป็นพิเศษนอกจากการดูแลความปลอดภัยในชีวิตของครูและนักเรียน
หวาดกลัวไหมกับสถานการณ์หวาดกลัวแต่ไม่ได้ขี้ขลาดนะคะก็ยังทำงานได้ปกตินะคะก็ยังดำรงชีวิตได้ตามปกติเพียงแต่ว่าจะระมัดระวังตัวเองขึ้นมากกว่าเดิม อยากจะได้อะไรบ้างสิ่งแรกก็อยากจะ มีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่นะคะไม่ว่าจะทั้งในโรงเรียนและก็ในการเดินทางมาอบรมสัมมนาหรือว่ามาร่วมกิจกรรมต่างๆที่เหมือนกับว่าในในวันนี้ที่เหมือนกับทางเขตพื้นที่จัดให้ใช่ไหมคะแล้วก็คือในส่วนของ ความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง หรือบริเวณที่จัดงานอะไรต่างๆ
สอดคล้องกับท่าทีของสมาพันธ์ครูสามจังหวัดชายแดนใต้ที่ขอให้ฝ่ายความมั่นคงดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับบุคลากรทางการศึกษาเพราะของขวัญที่ครูในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมดอยากได้คือความปลอดภัยขั้นสูงสุด และเมื่อรัฐบาลได้เพิ่มมาตรการจนเป็นที่มาของทุ่งยางแดงโมเดลซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชนก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจและสร้างความอุ่นใจให้กับครูได้มากขึ้น หากย้อนไปเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาพบว่ามีบุคลากรทางการศึกษาถูกทำร้ายเสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายได้รับบาดเจ็บ หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนในจำนวนนี้เป็นทุพพลภาพโดยสิ้นเชิงจำนวน เก้า คน นั่นหมายความว่าครูยังเป็นเป้าหมายอ่อนแอที่ฝ่ายความมั่นคงต้องดูแลความปลอดภัยเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับแม่พิมพ์ของชาติผู้ยอมเสียสละความสุขส่วนตัวมาให้ความรู้กับเด็กๆที่จะเติบโตขึ้นไปในอนาคต ทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว เอ็น บี ที